ที่บางกอย ถนนลิงตโยขาเก่าตะกลนครพนม หรือโรงเรียนบางกอย แล้วฟังดูดีๆแล้วบางคนบอกว่าวะลาหลวงตาบัวยันสัมปันโนนะไม่ใช่นะครับ วะลาพระพยอมมหากัลยาโน พระพยอมมหากัลยาโนมาเทพปกศักดิ์อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีหรือว่า ลาจาอุดรธานี ว่าเป็นคงทางหลายสายสิงให้ มันเป็นเรื่องอะไรบางอย่าง ว่าเคยลงไปนรกแล้วก็ทำให้หลวงตา พระพยอมมหากัลยาโน ได้รู้จักว่าการลงไปนรก พวกเลือกก็จะมาอ้างแต่พระสงฆ์องค์เจ้าที่ว่าตายไปเจ็ดวันแล้วฟื้น พวกก็เคยได้ยินข่าวเหมือนกันอยู่ที่อุดรธานี นะ ขออนุญาตพาดพิงนะคุณลาปิติปัญจนะนะ เฟซบุ๊กแต่ก่อนลานั้นคุณอัชราธานีคุณเนื่องจากรอกาสวรรคต ใช่ไหมครับ จ่ายเงินบางสักกำเบิกยังยังไม่ได้จ่าย ก็บอกว่าได้ชีวิตเล่นคำผักไปก็เลยผักกันมา เขาเรียกว่าผักบางประกังพุง แม้กระทั่งอาจารย์ลิงตัง หรือแม้กระทั่งคิงเก ที่เป็นอาจารย์
เอาขึ้นมาเลยเอาขึ้นมาเลยเออเมื่อพักพิงผักบางประกังพุงลงตกไปหนึ่งคงคนลาวล่ะ กะลีของกูมันจบทิ้งไปแล้ว แล้วคนลาวล่ะอย่ากวนติงกูนะ กวนติงกูมากๆกูไม่ได้สนใจนะ กูลาแม่งประเภทเย็ดไทติงเย็ดรูหีรถเย็ดรูดากมึงนะให้มึงจังหน้ากูไว้เลยๆนะไอ้ของลาวที่ว่าพ้นโทษออกมา
สองตัว ข้าพเจ้านะ อย่าลืมนะนี่คือคำพูดของอริศักดิ์ ธานีเนียมนะ อริศักดิ์ ธานีเนียมเกิดมาไม่อยากจะลาใครนะ จำไว้ละ นี่เป็นภาษาจริงผู้ที่ เป็นคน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 ไทย แต่พูดจริงแบบนี้แหละ อย่าลืมนะ เรื่องนี้นะ ศาลก็ลุกได้นะ แม้กระทั่งที่ป้ายอะไรนะเขาเรียกว่าที ทีหนึ่งสังนะทีหนึ่งสังพระมหากษัตริย์นะ เราก็ต้องไล่กันไปเป็นปะๆนะข้าราชการบำนาญก็โดนปรับได้นะพวกบอกแล้วว่าพวกรู้จักอ่าช่องของเราเอง ช่องเลชั่น แล้วพวกคุณอยู่ที่บางจำปา พวกคุณก็พากันไปหรือบอกว่า นายตาน้องแสลิงพ่อพวกเนี่ย ไปนิยมชมชอบพรรคไหน ได้ไหม อย่าลืมนะคุณพอลีจะทั้งตี แบ่งๆกันหน่อยนะเงินตัวนี้นะ เข้าใจหรือเปล่าขอบัก ที่กูไล่ฆ่ามึงอ่ะ มึงบอกว่ามึงไม่ได้กลัวทำปัญญามาเป็น จำได้ไหม พอลีสังยังไม่ไฟกูมึงใช้ยากเกินไปไงแต่ก่อน แม้กระทั่งเปิดร้านค้าสวัสดิการของทางประยุทธ์จันทร์โอชา จะมาเอาบ้านกูแต่ไม่ได้ขออนุญาตกู จะให้เรือนละเท่านั้นเท่านี้แม้กระทั่ง
เมื่อมาถึง ร่างข้าสวักลิกัง ไม่ได้ขออนุญาตว่า แล้วต้องเอาลูกว่าไปที่ไรที่หนึ่ง โดยมีประธานบางเอื้ออาทองเอาไป เคยมีหนังสือมาขออนุญาตว่าไหม ถ้าลูกว่าเป็นอะไรมาล่ะ ทางประธานบางเอื้ออาทอง สกลนครรหัสไปรษณีย์สี่เมืองจะพังอ่ะ คุณเคยทำให้มันถูกต้องระเบียบกฎหมายไหม ฮะ คุณเคยทำให้มันถูกต้องไหม การที่เอาลูกผมไปที่ไรที่หนึ่ง ไปยืนเหมือนกับยืนดูลิงยืนดูหมา ซึ่งไม่มีรางวัลอะไรให้เลย มันต้องมีการประกวดไปเรื่องแคทวอล์กโชว์ มีรางวัลหรือใบตอบแทนระวังโลกนะลูกโลกวิ่งเข้ามา แล้วทีนี้พวกคุณจะทำยังไงฮะ แล้วทีนี้มาพูดถึงเรื่องแม่ยายผม ก็เอาไปเดินแฟชั่น ในเรื่องของคนแก่ที่สวยที่สุขอยู่ในบางเอื้ออาทรสกลนคร รหัสไปรษณีย์สี่หมื่นจะพัง พวกคุณทำแบบนี้แล้วกันยังไงฮะ ถามญาติโกโหติกาลูกชายลูกสาวแกหรือยัง เข้าใจไหมล่ะ อย่าไปทำมั่วๆอย่างนี้นะ ที่หน้าที่หลังนะ จำไว้ดีๆนะ การทำอะไรมันต้องมีระบบระเบียบแบบแผง ไม่ใช่ว่าจะมาทำมั่วๆ
ปรับสองกูว่าใครถูกหวยลอตเตอรี่ ถ้าถูกหวยลอตเตอรี่รวยประมาณหนึ่งพันล้านหนึ่งหมื่นล้าน
โอเคลูก
จะเอาอะไรมาลง กูก็เลยบอกว่าเอาจ๊ะอาสยามมาลงอยู่ที่เอื้ออาทรสกลนคร อย่าลืมนะ ผมไม่ได้แพ้พิงกันแล้วเลย นี่คือการให้กลางนะ กุ้งผิดกับใครล่ะ ฮะ แม้กระทั่งบ้านใจดี ที่มาเลยเมียฝรั่งอยู่ออสเตรเลีย จะพยายามจะโยงมะเร็งไปหาคุณอรวังภากุ ผมบอกแล้วว่าผมรักมาไล่ ช่วงผมเข้าไปเล่นบาลู บอกว่าเฟซบุ๊กก็เข้าไปเล่นได้ เกิดมาผมยังไม่เคยเย็กเลยคนที่ชื่ออรวังภากุคุยกันไปคุยกันมาผมบล็อกไม่มีปัญหา ชวนผมไปอุดรธานีบอกว่าจะให้ผมไปเย็ก อยู่ที่ขาเข้าวงแหวนร่องในตรงข้าม ของอุดรธานีเรื่องจริงนะ ได้ไหมล่ะฮะ อย่านะ
มีใครอยากรู้ไหมครับ ถ้าอยากรู้ต้องเสียตังค์นะครับ พอดียายวัก ยายวักหัวมุงบังช้างเผา ที่ว่าไม่ใช่บังช้างเผาบังน้องละคำ นี่คือของจริงใจ แต่อ้วกก็รักไม่ได้เหมือนกันบอกว่าเป็นชาวบริสุทธิ์แล้วโกหกว่า อยากรู้ไหมครับเสียตังค์แล้วครับ โทรมาบอกว่าจะให้อ้วกเย็กอยู่ที่บางเล็กที่สางชีหมู่เจ็ด บางจังป่า ขาเข้าตะกอนนครพนมเหมือนเดิมกมที่ หนึ่งสามหรือหนึ่งสี่ก่อนถึงโรงงานสีตังยางพาราบ้านหลังนี้ มีการเสียนะครับถ้าอยากรู้นะ โทรมาบอกว่าจะให้อ้วเย็ก เย็กที่หีนะไม่ใช่เย็กที่ไรนะ จำไว้ละครับ อยากได้ตังก็โอเคนะเดี๋ยวจะปล่อยไปละ
ได้หรือเปล่าพอระวังผักบุ้ง ช่วงผมไปอุดรธานีนะ อาลีลีนะกับผมคนที่ชื่ออลิศักดิ์ ธานีเนียมที่เรียกจกมา ผมไม่ได้พูดเล่นนะ
เอาอีกไหมคุณเก๊กมาสติกศูนย์แปดเจ็ดเก้าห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 ้าแปดห้า คุณบอกว่าคุณชวนผมเสกยาไอ ซึ่งเพื่อนผมก็อธิบายในเรื่องยาไอเรียบร้อยแล้วว่าที่ไปทำงานไต้หวัน พอลีคุณได้คุณอ่าคุณอะไรเขาเรียกคุณพัชรกิติยภา คุณพัชรกิติยภาเป็นใคร แล้วคุณทำไมไม่รู้ตัวเองบ้าง ฮะ การที่คุณจะชักชวนผมมาเสพยาไอ แม้กระทั่งบนข้างหลัง เสพกัญชา ผมก็เลยบอกไปเลยว่าผมเคยเสพแม้กระทั่งเฮโรอีน ฝิ่นกัญชายาเสพติดผมไม่เอาเฉพาะกาวสังเค ขออนุญาตนะที่พูดพาดพิงนะ อยากจะฟ้องผมไหม ถ้าอยากจะฟ้องก็ฟ้องได้นะ นั่นคือเรื่องจริง